โอ้ย เมื่อกี้คืออะไรกันเนี่ย คืออะไรกัน เมื่อกี้ใครทำฉันพัก เมื่อกี้ใครทำฉันพัก นี่รูปิก สลบไปซะ อะไรหัวเราะนะ ด้วย ความสบายใจ อะไรกัน ฮะ อย่าอย่าอย่า บอส บอส แอบอยู่นี่กว่า ไม่มาแล้ว แอบอยู่ในผ้าห่มนี่แหละ ไม่มาแล้ว อยู่บ้านนี้ทำไมวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่น่าอยู่ตรงนี้ อยู่ไหน มาให้จับซะดีๆ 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 อยู่ไหน เย้ ไปละ
อยากมีรายได้เพิ่ม สตาร์ทเลย ที่มีไทโรซีนอร่อยดื่มเลย
น่าจะไป
ดื่มเลย
บางช่วงเวลาก็ไม่ต้องการอะไรมาก พักเศร้าที่จะรักพักก่อนแล้วมาพักผ่อนกับพักพรีเมียม สรุปไม่กินแบบไม่ต้องนะรับความสุข
ไปแล้ว
แฮปปี้เต็มหัวใจสมัครเลย
ไปแล้ว yes
กลายเป็นอีกคนนึงที่ต้องกลายเป็นนักธุรกิจเพื่อที่จะเอาคืน
โอเค
ก็นึกว่าอยากจะทบทวนความหลัง ถึงพยายามมาตอแย
ใครตอแย คาดไม่ถึงมากๆค่ะ
เฮ้ย ตรงนี้เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย
ว่ามันต่าง
ของเล่นหายไป
กับเราครั้งหนึ่งวิธีคิดหรือว่า
มันเปลี่ยนไปเลย
ความรู้สึกที่เขามองเรามันต่าง
เหลือแต่
รู้สึกว่า
ของเล่นน้อยๆ เปลี่ยนไปเยอะเลย
ที่คุณโดนอยู่เนี่ยเขาเรียกกรรม
ของเล่นก็มาเอาไว้อยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น
ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3
ไปไหนแล้ว เฮ้ ไปไหนแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้อะไร แอบอยู่ที่ตู้เย็นนี่แหละ ฮึบ
ต่อเนื่องแล้วก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วแต่ว่านี่คือ
แอบอยู่ที่ตู้เย็นนี่แหละ
ไปด้วยดินโคลน ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยฝนยังตกในพื้นที่นะคะแล้วบางพื้นที่
ไปไหนแล้ววะ
ประปาเขายังไม่สามารถจ่าย
ไปตรงนั้นดีกว่า
ก็เลยขาดน้ำประปาไม่ได้ทางเข้านี่ยังลำบากอยู่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดสายลำจอยถือว่ากระทบหนัก
เปิด
รอบนี้หนักสุดในรอบหลายสิบปีระดับน้ำสูงถึงเกือบหน้าอกแม้ว่าก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการ
มันไปแล้ว
ยกสินค้าไว้แล้วคิดว่าจะปลอดภัยแต่สุดท้ายเนี่ยไม่รอดนะคะสินค้าจมอยู่ใต้น้ำ
มันไปแล้ว อยู่ไหนวะ วิจัยกันได้ไงอ่ะ
ความเสียหายไม่ต่ำกว่า50 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแต่เขตเศรษฐกิจตลาดชายแดนแม่สาย้
เฮ
พื้นที่รอบนอกอย่างบริเวณสะพานพรมแดนไปมาแห่งที่สอง
ไปแล้วชินะ ทางเดียวที่จะจัดการในพวกนี้ได้ นั่นก็คือ
ดินแตกก็เลยทำให้
ใช้น้ำยาพิเศษ ใช่ ต้องใช้น้ำยาพิเศษมีพอดีเลยนี่ไง โอ้ นี่แหละทางเดียวที่จะจัดการมันได้ ว่าขนาดมือฉันหรอก รอดูได้ EP ที่ 10 กันได้เลย เดี๋ยวจะทำแน่นอน แต่ตอนนี้ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ มันน่าจะอยู่ในนี้มั้ง ไม่มี EP ที่ 10 ผมฉีดยาพวกนี้แน่
จังหวัดที่อยู่ริมน้ำโขงนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันค่ะอาจจะสูงถึง
รอดู
1-2 เมตรนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 18 สิงหาคมนี้ค่ะหลังจากที่เขื่อนไชยบุรีมีน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้นนะคะจากอิทธิพลของพายุมู่หลานค่ะ
เจอแมท ของเล่น
ซึ่ง7จังหวัดนี้นะคะ ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงต้องเฝ้าระวังเนี่ยก็คือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ
เยลลี่
จากที่กรชได้ติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงก็พบว่าช่วงวันที่
มันมาได้ไงอ่ะ ดูดิ
11 ถึง 12 สิงหาที่ผ่านมา
หมดแล้วด้วย
มีฝนตกหนักต่อเนื่องจากพายุมู่หลานนะคะ บริเวณเหนือพื้นที่ของหลวงพระบางของสปปลาวค่ะ
อันนี้มันไม่มีอะไรเนาะ
ทำให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านสู่แม่น้ำมูลเพิ่มมากขึ้น
กล้องหนูผม ไม่ใช่เวลารีวิวมี่อ่ะ
บุรีเนี่ยค่ะประมาณ
เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
นาที ก็กระทบทำให้ด้าน
ไอ้แบบนี้ผมก็ไม่มีนะมันมาได้ไงนี่อันนี้ผมก็มีนี่ อันนี้ มันพังมาได้ไง กันไกร อันนี้ผมมีนานแล้ว
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ทางเดียวสินะ
วันพฤหัสค่ะ สำหรับปริมาณน้ำแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีตอนนี้มีระดับน้ำสูงอยู่ที่ 8.39 เมตรนะคะ ยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง
หวังว่าจะไม่มีอะไรมา jump scare เนาะ
6.11 เมตรค่ะ ยังไม่ส่งผลกระทบมากนัก แต่ว่าปภ.จังหวัดก็จัดเจ้าหน้าที่คอยสำรวจสภาพแม่น้ำแล้วนะคะ
หวังว่าจะไม่มีอะไรมา jump scare
ทั้งแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำมูลต้องดูกันอย่างใกล้ชิด
ตรงนี้ ไม่มี
ส่วนผลกระทบน้ำท่วมจากพายุมู่หลานค่ะ ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็น
เสียงอะไรอ่ะ
depression นะคะ ส่งผลให้เมียนมาสปป.ลาวและภาคเหนือตอนบนของไทยฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่
ไม่มี หวังว่าจะไม่มีอะไรมา jump scare นะ
จนเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมา ที่ 11 จังหวัดค่ะคุณผู้ชมมีทั้งที่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ สุพรรณบุรี อยุธยา และที่อ่างทองด้วย 11 จังหวัดนะคะ ส่วนที่การเมืองนะคะ วันนี้มีผลสำรวจความเห็นประชาชนที่น่าสนใจจากทางซุปเปอร์โพลค่ะ เขาไปสำรวจจุดแข็งจุดอ่อนของคนที่จะเป็นนายกในการเลือกตั้ง มีทั้งหมด 6 คนด้วยกันลองดูกันหน่อยนะคะ
และเจอกันวันหน้า
คนแรกค่ะ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จุดแข็งที่สุด